兄さんの叶えられなかった夢、俺が絶対叶えてみせる。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมอยู่ใน ID กดเล่นนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะมีตู้ gacha เข้ามาใหม่ เอาจริงๆมันไม่ได้ใหม่ครับ ตู้ gacha เข้ามาเมื่อวานนะฮะ แต่ผมไม่ทันสังเกตเห็นนะครับ มีคนถามมานะครับว่าไอ้ตู้นี้มันน่ากดไหม ผมตอบไปแล้วว่าไม่น่ากด มีคนถามประมาณ4คนครับ ผมก็ตอบว่าไม่น่ากดครับ ไม่น่ากดครับ ตู้ที่ว่าก็คือไอ้ตู้ฉลองครบรอบ6ปีหาเหวของมันนี่แหละ ตู้ฉลองครบรอบ6ปีนะฮะ ถือว่าเป็นตู้ที่ขออภัยนะ ถ้าเกิดใครกดไปแล้ว มันคือตู้โง่ครับ ตู้โง่นะครับ ตู้แบบมึงออกมาทำไมตู้นี้นะฮะ ตู้นี้นะครับ ถ้าคุณคลิกรายละเอียดผู้เล่นที่น่าจับตานะครับถ้ามันทำท่าเหมือนว่ามันจะอัพเรทนาตูเลซ่าโมริซากิ แล้วก็อิชิซากิใช่ไหมครับ ใช่ครับหลายคนน่ะโดยเฉพาะคนที่เล่นใหม่เนี่ยจะรู้สึกว่ามันอัพเรท3ตัวนี้ ไม่ใช่ครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะพรีเซนเตอร์เท่านั้นคือเอามายืนหน้าปกเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับการอัพเรทใดๆทั้งสิ้น ผมก็สงสัยแล้วผมก็เอะใจมาก ตอนแรกมีคนถาม ผมก็แค่ตอบไปว่ามันไม่น่าเปิด แต่บางคนเขาถามมาว่าพี่ตู้โมริซากิน่าเปิดหาไหม ผมก็เอ๊ะ มันมีอัปเรทโมริซากิด้วยเหรอ ผมจะให้ดูนะครับ คือตู้เนี่ยมันเป็นตู้รวมมิตรรวมญาติรวมทุกอย่าง รวมทุกสิ่งนะครับ รวมชิบหายแบบไม่ได้มีการอัปเรทตัวไหนใด ๆ เลย เนี่ยครับคุณใจเห็นได้ว่า ตัวดีมต่างๆ ตัว DC เนี่ย มันเรทเท่ากันหมดครับ คือ 0.018 1 ใน 5,000 ไอ้เหี้ยอยากจะเล่นหวยครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะโมริซากินะฮะ ไอ้พรีเซนเตอร์ที่มันอยู่ข้างหน้าทำตัวเหมือนอัพเรทนะฮะ 0.018 นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นครับตู้นี้จึงเป็นตู้โง่นะครับ 3 ตัวละครที่ยืนอยู่ข้างหน้า มีศักดินาเป็นแค่พรีเซนเตอร์เอามายืนหน้าปกเท่านั้น ไม่ได้มีการอัพเรทแต่อย่างใด แม้กระทั่งใน multi สุดท้ายนะฮะ มันก็ไม่ได้อัพเรทครับ มันแค่การันตีเฉยๆ เพราะฉะนั้นตู้นี้ครับไม่น่าเปิดนะครับ แต่แน่นอนวันนี้ผมเข้า ID โง่ๆ ID กากไก่ ID กดเล่นน่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดเวียนละ2รอบให้คุณผู้ชมดูเนาะผมเพิ่งไปกด gacha อีก ID มา เปิด ID ใหม่แบบเผื่อ ID แบบครบรอบ6ปีมันแตก แต่ ID นั้นอาจจะไม่ค่อยได้ออนกล้องเท่าไหร่ เปิดเผื่อไว้ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปเตือนแล้วกัน คลิปเตือนแล้วกัน อย่าไปเปิดนะฮะ ผมบอกเลยอย่าไปเปิด มาผมจะเริ่ม gacha กันก่อนนะครับที่ตู้นี้นะฮะแน่นอนว่าก่อน gacha ทุกครั้งวันนี้ไม่มีการให้ดาวนะครับแต่ก็จะมีสปอนเซอร์เหมือนเดิมครับนิดหน่อยนะครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับรับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับแน่นอนว่าร้านนี้ปลอดภัย 100% นะฮะจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะฮะถูกกว่าเติมเองที่สำคัญครับร้านนี้นะฮะเติมเกือบทุกเกมและเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอยากจะเติมกี่โมงก็เติมได้นะครับไลน์โค้ดนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะหากชัดไม่พอนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ท้ายคลิปนี้นะครับ นี่นะ The Hunt Shop The Hunt Shop นะครับ บริการเติมเกมครับ ต่อมาครับหากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะมีคนทักเข้ามาเยอะไม่ต้องทักผมก็ได้แต่ความจริงอ่ะถ้าทักเนี่ยผมก็ส่งเรื่องให้แอดมินพานุ จัดการอยู่แล้วนะแต่คุณสามารถทักแอดมินพานุโดยตรงได้นะครับก็ฟาร์มเนื้อเรื่องราคาตามนี้เลยฮะ350 300 อีเวนต์250 เรสนะครับครับไบเดนพาส400 Facebook อยู่ด้านล่างนะฮะเป็นช่องทางการติดต่อ QR Code อยู่ซ้ายบน มีคนถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยผมกล้ารับประกันนะฮะคนรู้จักผมเองนะครับ บริการมากว่า 5 ปีนะครับร้านไม่ใช่เพิ่งเปิดนะเปิดมานานแล้ว และสุดท้ายครับ ID ดองบอลนะครับขายเองไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ บอกว่ามาจากช่องนี้นะทักมาเลยบอกว่ามาจากช่องนี้ลดเพิ่มนะฮะ ติดต่อได้ที่ Facebook ด้านล่างครับขายเองไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ สุดท้ายมากาชา คือมันเป็นตู้ที่เหมือนจะหลอกแดกอ่ะ มันเป็นตู้ที่ คนพูดออกมา ที่ตู้โมริสกิน่ากดไหมนาตูเลซ่าน่าเอาไหม ผมก็ มันอัปเรตเมื่อไหร่วะหรือว่าคนเข้าใจผิดว่ามันอัปเรตมันขึ้นเหมือนมันอัปเรตอะแต่มันไม่ได้อัปเรตนะครับย้ำอีกทีนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะหากใครกดไปแล้วมันคือตู้โง่นะฮะอย่าไปกดครับ ผมจะเวียนให้ดูสัก2รอบนะฮะ8 multi ครับสำหรับตู้นี้ครับ แต่ตู้ 6% นะ rate เยอะ rate เยอะ ถ้าผมได้ตัวหน้าตู้ก็ปาฏิหาริย์แล้ววะ เอ้ยอันนี้ดีอยู่เฮ้ย คนเห็นบอกเฮ้ยอยากได้ท่าป่ะพี่อยากได้ misaki เอ้ย อันนี้ผมแค่โชคดีเฉยๆผมแค่โชคดีเฉยๆ <laughs> สักพักมันออกมาเต็มเลยตัวดิมฟงดิมเฟส rate มันเยอะดีเว้ย 6%มาอีกหนึ่งลูกนะฮะคราวนี้จะเป็นใครตำแหน่งเดิมเลย จัดไปนะครับนี่ครับเกิร์ดไคซือนะฮะ มาจากขุมนรกขุมไหนวะเนี่ยโคตรเก่าครับ จะการันตีทุก4 multi นะฮะทุก4 multi ครับ เป็น 6% ที่ออกดุเดือดมากนะ2ลูกเลยเหรอ นโปเลียนครับ Brian ครับ
ここだ。行くぞ翼くん。必ず決めるぞ。
อันนี้การันตีแล้วฮะ ควรจะมีสัก2ลูก
頑張って。
ถ้ามีลูกเดียวก็คือเกลือเกลือนั่นแหละ เพราะมันได้อยู่แล้ว1ลูกเนาะ โอ้โหชาอินชอนครับโอ้โหแหลกเละเทะ แหลกเละเทะมากนะครับจะเวียนรอบที่2แล้วนะฮะ
行くぞ diaz。
อันนี้เกลือครับ แลกเปลี่ยนนะครับคุณสามารถแลกเปลี่ยนตัวละครเหล่านี้ได้นะฮะ แต่เอาจริงๆผมบอกเลยเวียน คือ1,400ดีมบอลเพื่อแลกตัวพวกนี้ ไม่คุ้มนะฮะเผื่อใครถามไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มมันเป็นตัวเจนเก่าแล้วมันเป็นตัวดีก็จริงแต่มันเจนเก่าแล้วนะฮะSSR มาแล้ว
よし、狙える。
misaki ว่ะ ตู้นี้มันเป็นตู้ของ misaki ได้ยังไงกัน misaki เยอะมาก multi ที่7ครับ
行くぞ diaz。ああ、パスカル。
เกลือครับและสุดท้ายครับ multi ที่8นะฮะการันตีหน้าตู้ไม่ใช่การันตี1 SSR
行くぜ。よし、狙える。
ออกลูกเดียวอีกแล้ว เป็นนาตูเลซ่านะฮะ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับตู้ gacha ครับมันไม่ใช่ตู้ที่ดีครับมันไม่ใช่ตู้ที่ดีเนาะ คือ rate เนี่ยเราหวังอะไรไม่ได้เลยมันกระจุยกระจายอ่ะมันแหลกอ่ะ การแลกเปลี่ยนตัวละครเหล่านี้ไม่มีความคุ้มค่านะฮะแม้ว่าคุณจะเห็นว่าวาลนาตูเลซ่า หรือว่า โมริตากิเนี่ยมันสามารถแลกได้แต่มันไม่คุ้มหรอกครับมันไม่คุ้มหรอกฮะ ตัวละครมันเก่าไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะฮะขอไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ